โอเคก็กราบสวัสดีครับผมก็มันเองวู้ฮู้นะครับนะ เราได้รังมดมาแล้วนะครับผมนะพันนี้เป็นมด มดตะลานปล่องขี้เถ้านะครับ ชอบกินน้ำหวาน ซึ่งผมได้มาจากร้าน Enter นะครับผมนะ เป็นร้านขายมดนะครับผมนะ มีตั้งแต่มด beginner อย่างมด แบบนี้ อย่างมดตะลานปล่องขี้เถ้าจนไปถึงมดระดับ advance อย่างมดเขี้ยวดาบในตำนานก็มี ยังมีนะครับผมนะ ซึ่งเรามาดูมดกันเรากันเถอะตัวสองตัวนี้กำลังทำการแบ่งอาหารกันกินอยู่และ มันก็จะไปให้อาหารนางพญา ถ้าถามว่านางพญาเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็ต้องก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะผมนะ ก็นางพญามันจะประมาณนี้แหละครับ ชดานางพญามดก็จะประมาณนี้ครับผมและนางพญาของมัน ตัวค่อนข้างใหญ่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็เก็บเกาะขวางนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ต้องจบเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกดติดตามนะครับสวัสดีทุกคนบ๊ายบายสวัสดี